สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ ซับซ้อนมากๆเรื่องหนึ่งของโลกเลยครับ จากอินเดียโบราณ เรื่องราวของสงครามล้างตระกูล การต่อสู้เพื่อเกียรติยศและหน้าที่ ที่เต็มไปด้วยกับดักทางศีลธรรม นั่นก็คือมหาภารตะครับ
สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องที่อ่านแล้วต้องหยุดคิดตามตลอดเลยนะคะ เพราะว่าทุกการตัดสินใจของตัวละครเนี่ย มันเต็มไปด้วยภาวะที่ แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางจริยธรรม ซึ่งคำถามพวกนั้นมันก็ยังท้าทายเราอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ และเพื่อจะสำรวจความซับซ้อนนี้ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่ดีมากๆอยู่ในมือ เป็นวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยศิลปากร ในหัวข้อการศึกษาวิเคราะห์จริยศาสตร์ที่ปรากฏในมหาภารตะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูว่า มหากาพย์เรื่องนี้มันรับมือกับคำถามทางศีลธรรมที่ยังท้าทายเราอยู่ได้ยังไง อะไรคือเกณฑ์ตัดสินว่าการกระทำหนึ่งมันดีหรือชั่วกันแน่ เป็นเรื่องของหน้าที่ เจตนา หรือว่าผลลัพธ์
ใช่ค่ะ โดยเราจะใช้เลนส์2อันที่งานวิจัยนี้นำเสนอมาส่องดูนะคะ คือเลนส์ของจริยศาสตร์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เทียบกับเลนส์ของพุทธศาสนา ซึ่งจะให้ภาพที่แตกต่างกันอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ผมว่าเราต้องเริ่มจากรากฐานความคิดที่ทำให้ทุกอย่างในเรื่องนี้มันขัดแย้งกันก่อน นั่นก็คือแนวคิดเรื่องธรรมะ ซึ่งในบริบทของฮินดูมันไม่ได้แปลว่าความดีแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปใช่ไหมครับ แต่มันคือหน้าที่ตามวรรณะ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของความแตกต่างทั้งหมดเลย ในวิทยานิพนธ์ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า ในมุมมองฮินดู ธรรมะคือการทำหน้าที่ของตัวเองในสังคมให้สมบูรณ์ที่สุด ถ้าเกิดมาในวรรณกษัตริย์ หน้าที่ก็คือการปกครองและการรบ ถ้าเป็นพราหมณ์ก็มีหน้าที่ทำพิธีกรรม การกระทำที่สอดคล้องกับหน้าที่ของวรรณะตัวเอง ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องในโครงสร้างนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งกฎเกณฑ์นี้เชื่อว่าถูกกำหนดโดยพระเจ้าเพื่อรักษาความสมดุลของโลกเอาไว้
เข้าใจแล้วครับ แปลว่ามันเป็นศีลธรรมคนละชุดสำหรับคนแต่ละกลุ่มเลย ในขณะที่พุทธศาสนามองต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ พุทธศาสนาไม่ได้วางศีลธรรมไว้บนโครงสร้างทางสังคมหรือวรรณะ แต่จะยึดหลักสากลที่ใช้ได้กับทุกคนเหมือนกันหมด หัวใจสำคัญที่สุดที่ใช้ตัดสินการกระทำไม่ใช่ว่าเราเป็นใคร แต่คือเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นต่างหาก ถ้ามีเจตนาดี เป็นไปเพื่อประโยชน์ ไม่เบียดเบียน ก็เป็นกุศลกรรม ถ้ามีเจตนาร้าย มุ่งทำลาย ก็เป็นอกุศลกรรม ไม่ว่าเราจะอยู่ในวรรณะไหนก็ตาม
ครับ
กฎแห่งกรรมในมุมมองนี้เลยเป็นกฎธรรมชาติ ไม่ได้มาจากพระเจ้าองค์ไหน
พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนเรากำลังมองดูระบบปฏิบัติการทางศีลธรรม 2 เวอร์ชั่นเลยนะครับ เวอร์ชัน1ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อให้สังคมเดินหน้าไปได้อย่างเป็นระเบียบเหมือนเครื่องจักร ที่ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองชัดเจน แต่อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเหมือนซอฟต์แวร์สากลที่ติดตั้งอยู่ในมนุษย์ทุกคน ว่าด้วยเรื่องของจิตใจล้วนๆเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ และพอเรามีกรอบความคิดสองแบบนี้แล้ว พอไปเจอกับสถานการณ์สุดขั้วในมหาภารตะ เราจะเห็นเลยว่ามันนำไปสู่บทสรุปที่ต่างกันราวกับขาวกับดำ
งั้นเรามาเริ่มกันที่สถานการณ์แรกที่ผมว่าน่าจะช็อกคนอ่านมากที่สุดเลยครับ เรื่องของพระนางคงคาที่จับโอรสของตัวเอง 7 องค์ โยนทิ้งแม่น้ำทันทีที่ประสูติคือผมพยายามจะหาเหตุผลมาเข้าใจการกระทำนี้ แต่มันยากมากเลยนะครับ การฆ่าลูกตัวเองเนี่ยนะ จะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ดีงามได้ยังไง
ถ้าเรามองด้วยสามัญสำนึกในปัจจุบัน มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่จะยอมรับ แต่ถ้าเราลองสวมแว่นของจริยธรรมแบบฮินดู ตามที่งานวิจัยวิเคราะห์นะคะ การกระทำของพระนางคงคาไม่ได้มีเจตนาเพื่อฆ่าลูก แต่เป็นการทำตามสัจยะหรือคำสัตย์ที่ให้ไว้กับเหล่าเทพวสุ8องค์ที่ถูกสาปให้มาเกิดเป็นมนุษย์ พระนางรับปากว่าจะช่วยปลดปล่อยพวกเขาให้กลับสู่สวรรค์ด้วยเราที่สุดค่ะ
หมายความว่าการรักษาคำพูดสำคัญกว่าชีวิตของลูกตัวเองอย่างนั้นหรอครับ ผมยัง ตามไม่ทันอยู่ดี
ในโลกทัศน์แบบนั้น สัตติยะ หรือการรักษาคำสัตย์เป็นคุณธรรมสูงสุดอย่างหนึ่งเลยค่ะ และมันถูกผูกเข้ากับอีกความเชื่อที่สำคัญ คือเรื่องอาตมัน หรือดวงวิญญาณที่เป็นอมตะไม่มีวันตาย ร่างกายเป็นเพียงเปลือกชั่วคราวเท่านั้น ดังนั้นในมุมมองนี้ พระนางคงคาได้ฆ่าวิญญาณของโอรส แต่แค่ปลดปล่อยวิญญาณของเทพวสุออกจากร่างกายมนุษย์ ตามสัญญา เป็นการทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าความเป็นแม่ในระดับปัจเจกค่ะ
โอ้โห เป็นกรอบความคิดที่ต่างจากเรามากจริง ๆ คือถ้าเชื่อว่าวิญญาณไม่ตาย การกระทำนี้ก็เปลี่ยนความหมายไปเลย แต่ถ้าเราถอดแว่นฮินดูออก แล้วสวมแว่นของพุทธศาสนาแทนล่ะครับ
ในทางพุทธศาสนาไม่มีทางตีความเป็นอย่างอื่นได้เลยค่ะ การกระทำนี้เข้าข่ายปาณาติบาตหรือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างชัดเจน และเป็นบาปมหันต์เพราะในทางพุทธ ชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่การปฏิสนธิในครรภ์แล้ว การกระทำให้ชีวิตนั้นสิ้นสุดลง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร หรือมีเป้าหมายที่สูงส่งแค่ไหน วิธีการนั้นคือการพรากชีวิต ซึ่งเป็นอกุศลกรรมอย่างร้ายแรงที่สุด ไม่มีการยกเว้นเลยค่ะ
นี่แหละครับคำถามคลาสสิกที่ว่า เป้าหมายที่ดีทำให้วิธีการที่เลวร้ายกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องได้หรือไม่ ซึ่งดูเหมือนว่าสองปรัชญานี้จะให้คำตอบที่ตรงกันข้ามเลย จากเรื่องของเทพและคำสาบาน มหาภารตะก็ดึงเราลงมาสู่ปัญหาที่มันเป็นเรื่องของมนุษย์มากขึ้นนะครับ คือการปะทะกันระหว่างประเพณีของส่วนรวมกับสิทธิของส่วนบุคคล
ใช่ค่ะ นั่นคือกรณีของพิธีนิโยค
ผมอยากให้ช่วยขยายความหน่อยครับ พิธีนิโยคคืออะไรกันแน่ เพราะในเรื่องคือนางสัจวดีที่เป็นแม่สามี บังคับให้ลูกสะใภ้ทั้งสอง คือเจ้าหญิงอัมพิกา และอัมพาลิกา ไปร่วมหลับนอนกับฤาษีวยาส เพื่อให้มีทายาทสืบสกุล เพราะโอรสของพระนางสิ้นพระชนไปก่อน ซึ่งเจ้าหญิงทั้งสองพระองค์ก็ไม่ได้เต็มใจเลย
ฟังดูเหมือนเป็นวิธีแก้ปัญหาเพื่อรักษาระบบเอาไว้ แต่หัวใจของมันคือการบังคับขืนใจจุดนี้เองที่ทำให้เกิดปัญหาทางจริยธรรมขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ถ้ามองในมุมฮินดูที่เน้นเรื่องหน้าที่ต่อสังคม และวงตระกูล การกระทำของนางสัตยาวดี อาจถูกมองว่าเป็นการเสียสละความรู้สึกส่วนตัวเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า แต่ถ้าเราใช้มุมมองของพุทธศาสนามาจับเมื่อไหร่ เรื่องนี้จะกลายเป็นการประพฤติผิดในกาม หรือกาเมสุมิจฉาจารทันที
เพราะอะไรครับ ทั้งๆที่มันเป็นไปตามประเพณี เพราะพุทธศาสนาไม่ได้มองแค่ตัวประเพณี แต่มองลึกลงไปที่การกระทำและเจตนาค่ะ ในงานวิจัยเขาแจกแจงองค์ประกอบของการผิดศีลข้อนี้ไว้อย่างน่าสนใจเลยว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนนั้นเป็นสามีภรรยากันหรือไม่เท่านั้น แต่มันมี 4 ข้อ คือ 1. มีบุคคลที่ไม่ควรล่วงละเมิด ซึ่งในที่นี้ก็คือหญิงที่ไม่ได้ยินยอม 2. มีจิตคิดจะเสพ 3. มีความพยายามในการเสพ และ 4. การกระทำสำเร็จ ในกรณีนี้แม้เป้าหมายคือการมีทายาทแต่กระบวนการมันเกิดขึ้นจากการบังคับขืนใจ ไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าหญิงทั้งสอง มันคือการล่วงละเมิดสิทธิในร่างกายของพวกเธอ จึงเข้าข่ายผิดศีลข้อนี้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
เป็นความขัดแย้งที่ยังเห็นได้ในปัจจุบันเลยนะครับ เรื่องที่ประเพณีวัฒนธรรมบางอย่างมาปะทะกับสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน และความขัดแย้งในเรื่องนี้มันก็บานปลายใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่อง คือการพนันของท้าวยุทธิธิระ
ใช่ค่ะ นี่คือโดมิโนตัวแรกที่ล้มลงและทำให้ทุกอย่างพังทลายตามมาเลย ท้าวยุธิธิรักษ์ผู้ที่ได้ฉายาว่าธรรมราชา หรือราชันผู้ทรงธรรม แต่กลับพ่ายแพ้ให้แก่การพนันที่เรียกว่าสกา
มันน่าเหลือเชื่อมากนะครับ คนที่มีภาพลักษณ์ดีงามมาตลอด แต่กลับเล่นพนันจนเสียทุกอย่าง ทั้งราชสมบัติ พี่น้อง และที่เลวร้ายที่สุดคือการเอาภรรยาของตัวเองอย่างนางธาราปทีไปวางเดิมพันด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่
สิ่งที่น่าสนใจคือ ในมุมมองฮินดู การเล่นสกา ถือเป็นกีฬาของวรรณะกษัตริย์ในสมัยนั้นนะคะ ไม่ใช่สิ่งผิดบาปในตัวของมันเอง แต่ปัญหาของยุทธิชธีระ คือการหมกมุ่นจนขาดการควบคุมตนเอง หรือที่เรียกว่าการขาดอินทรียนิครหะ คือการไม่สามารถควบคุมอายตนะทั้ง 6 ได้ ปล่อยให้ความอยากเอาชนะเข้าครอบงำ นี่จึงถูกมองว่าเป็นข้อบกพร่องของตัวบุคคล ไม่ใช่ของประเพณีค่ะ
แต่ผมว่ามันก็แอบฟังดูเหมือนเป็นการหาข้อแก้ตัวให้ระบบนิดๆนะครับ คือถ้าประเพณีมันสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้คนดีๆ กลายเป็นปีศาจได้ขนาดนี้ เราจะยังบอกได้หรือว่าประเพณีนั้นดีอยู่ แล้วในมุมมองพุทธศาสนามองเรื่องนี้ว่ายังไงครับ
พุทธศาสนามองเรื่องนี้ชัดเจนและเฉียบขาดกว่ามากค่ะ การพนันไม่ว่าจะเรียกว่ากีฬาหรืออะไรก็ตาม ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในอบายมุขหกหรือหนทางสู่ความฉิบหายโดยตรง เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องไปมองว่าใครควบคุมตัวเองได้หรือไม่ได้ เพราะมันคือประตูสู่หายนะโดยธรรมชาติของมันเองอยู่แล้ว
มีคำอธิบายไหมครับ ว่าทำไมถึงมองว่ามันเลวร้ายขนาดนั้น
มีค่ะ ในพระไตรปิฎกจะระบุโทษของการพนันไว้ชัดเจนเลยคือ 1. เมื่อชนะย่อมก่อเวร 2. เมื่อแพ้ย่อมเสียใดทรัพย์ 3. เสียทรัพย์สิน 4. เข้าที่ประชุมไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำ 5. เป็นที่หมิ่นประมาทของเพื่อนฝูง และ 6. ไม่มีใครต้องการแต่งงานด้วย กรณีของยุธิษฐิราคือภาพสะท้อนของโทษเหล่านี้ทุกข้อเลยค่ะ เขาเสียทั้งทรัพย์สิน เกียรติยศ และทำให้ครอบครัวต้องตกระกำลำบาก มันคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของผลลัพธ์จากการยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข
และความผิดพลาดครั้งใหญ่นี้เองที่นำไปสู่สงครามบนทุ่งกุรุเคเศตฉากที่โด่งดังและสำคัญที่สุดในมหากาพย์เรื่องนี้ และเป็นที่มาของคัมภีร์พระควัตคีตาด้วย
ถูกต้องค่ะ ทุกอย่างมันไหลมารวมกันตรงนี้ ที่ใจกลางของสนามรบ อรชุนยอดนักรบฝ่ายปานทบ มองไปฝั่งตรงข้ามแล้วเห็นแต่ญาติพี่น้อง ปู่และอาจารย์ของตัวเอง เขาทนไม่ได้ค่ะ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมันถาโถมเข้ามา จนเขาวางคันธนูลงแล้วบอกว่าข้าไม่รบ
นี่คือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางศีลธรรมที่ถึงขีดสุดเลยนะครับ ระหว่างหน้าที่ของนักรบกับความรักความผูกพันในครอบครัว แล้วนี่คือจุดที่พระกฤษณะ ซึ่งเป็นสารถีของอรชุน ได้ให้คำสอนที่เปลี่ยนทุกอย่าง
ใช่ค่ะ พระกฤษณะสอนอรชุนว่า การทอดทิ้งหน้าที่กลางสนามรบคือความขลาดเขลาและเป็นบาป การรบครั้งนี้คือธรรมยุทธ์เป็นหน้าที่ของวรรณกษัตริย์อย่างอรชุนที่จะต้องผดุงความยุติธรรม ท่านสอนหลักการที่เรียกว่า นิสกามกรรม คือการกระทำโดยไม่ยึดติดกับผลของมัน ให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แต่จงปล่อยวางผลแพ้ชนะ หรือความรู้สึกส่วนตัวออกไป
มันเหมือนกับศัลยแพทย์ในห้องฉุกเฉิน ที่มีหน้าที่ต้องผ่าตัดช่วยชีวิตคนไข้ให้ดีที่สุด โดยต้องตัดความรู้สึกกลัวว่าคนไข้จะตายออกไป เพราะถ้ามัวแต่กังวลกับผลลัพธ์ ก็จะลงมือทำหน้าที่ของตัวเองไม่ได้เลย นั่นคือแนวคิดเบื้องหลังนิสกามกรรมหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ใช่เลย นั่นคือแก่นของมัน พระกฤษณะบอกว่า ถ้าอรชุนรบด้วยใจที่ทำตามหน้าที่ โดยไม่ผูกติดกับความอยากได้ชัยชนะ หรือความกลัวความพ่ายแพ้ การกระทำนั้นก็จะไม่เป็นบาป เพราะมันคือการทำตามธรรมะ อันยิ่งใหญ่ของวรรณะกษัตริย์
แต่ผมต้องขอแย้งหน่อยนะครับ ถึงปรัชญาจะลึกซึ้งแค่ไหน แต่นี่มันไม่ใช่การผ่าตัดนะครับ มันคือสงคราม คือการฆ่าคนจริง ๆ การบอกให้คนไปฆ่าญาติพี่น้องตัวเองโดยอ้างว่าเป็นหน้าที่เนี่ย มันฟังดูเหมือนการหาเหตุผลที่สวยหรู มาสนับสนุนการใช้ความรุนแรงหรือเปล่าครับ
นั่นคือมุมมองที่จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราเปลี่ยนมาสวมแว่นของพุทธศาสนาเลยค่ะ ในมุมมองพุทธ การกระทำของพระกฤษณะ คือการยุยงส่งเสริมให้เกิดการฆ่าฟันกัน ซึ่งขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สุด คืออหิงสา หรือการไม่เบียดเบียนอย่างรุนแรงคำพูดของพระกฤษณะอาจเข้าข่ายอนาติกปโยคะ คือการพยายามชักจูงหรือสั่งให้ผู้อื่นไปทำปาณาติบาตซึ่งตัวผู้ชักจูงเองก็ถือว่ามีส่วนในบาปนั้นด้วยค่ะ
เป็นสองมุมมองที่ให้คำตอบกับสถานการณ์เดียวกันแตกต่างกันอย่างสุดขั้วจริง ๆ คนหนึ่งบอกว่านี่คือหน้าที่อันสูงส่ง แต่อีกคนบอกว่านี่คือการส่งเสริมการเบียดเบียน มันสะท้อนแก่นของความขัดแย้งทางจริยธรรมทั้งหมดในเรื่องนี้ได้ดีจริง
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่า ความดีหรือความถูกต้องนั้นไม่ได้เป็นสิ่งตายตัวเสมอไป แต่มันขึ้นอยู่กับกรอบความคิด และโลกทัศนะที่เราใช้มองมัน
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกรณีศึกษาทั้งหมดนี้แล้ว มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ผมรู้สึกว่ามหาภารตะไม่ได้พยายามจะให้คำตอบสำเร็จรูปขาวกับดำกับเราเลย แต่เหมือนกับเป็นเครื่องจำลองสถานการณ์ทางศีลธรรม ที่บังคับให้เราต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ยากลำบาก และขบคิดว่าถ้าเป็นเราจะทำอย่างไร
บทสรุปที่สำคัญที่สุดจากงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือการชี้ให้เห็นว่า ปรัชญาตะวันออกที่ยิ่งใหญ่สองกระแสนี้ ให้เครื่องมือในการตัดสินใจทางจริยธรรมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ศาสนาฮินดูให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่ของตน ในโครงสร้างสังคมให้สมบูรณ์ เพื่อรักษาระเบียบของจักรวาลเอาไว้ ขณะที่พุทธศาสนาจะให้ความสำคัญกับเจตนาที่เป็นสากล และผลกระทบที่จะเกิดต่อสรรพชีวิตโดยรวมเป็นหลัก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบทบาททางสังคมเลย
เป็นการเดินทางที่ทำให้เราได้เห็นมิติที่ลึกซึ้งของมหากาพย์เรื่องนี้จริง ๆ ครับ แต่ก่อนจะจบกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยฉากจบของเรื่องที่มันตราตรึงใจผมมาก
เชิญเลยค่ะ
หลังจากสงครามและการตัดสินใจที่ยากลำบากทั้งหมด ในตอนท้ายเรื่องยุธิษฐิระเป็นคนเดียวที่เดินทางไปถึงประตูสวรรค์ได้ พร้อมกับร่างกายมนุษย์ แต่เขามีสุนัขตัวหนึ่งที่ภักดีและติดตามเขามาตลอดทาง พอไปถึงเทพเจ้าบอกว่าเขาเข้าสวรรค์ได้ แต่ต้องทิ้งสุนัขไว้ข้างนอก ยุธิษฐิระปฏิเสธครับ เขายืนกรานว่าเขาจะไม่เข้าสวรรค์หากปราศจากสุนัขผู้ซื่อสัตย์ตัวนี้ ซึ่งสุดท้ายก็เฉลยว่า สุนัขตัวนั้นคือ ธรรมเทพที่จำแลงกายมาเพื่อทดสอบคุณธรรมของเขาเป็นครั้งสุดท้าย
เป็นบททดสอบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และมันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยหน้าที่ที่ขัดแย้ง ปรัชญาที่ซับซ้อน และทางเลือกที่ยากลำบาก มหากาพย์เรื่องนี้กำลังบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับคุณธรรมข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดกันแน่ หรือว่าหลังจากบทเรียนราคาแพงทั้งหมด สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งผ่านบททดสอบสุดท้ายของชีวิตไปได้ อาจจะไม่ใช่การทำตามหน้าที่อันยิ่งใหญ่ แต่เป็นแค่ความเมตตาธรรมดาธรรมดาที่มีต่อเพื่อนร่วมโลก ที่ไม่สามารถตอบแทนอะไรเราได้เลย น่าเก็บไปคิดต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ
สวัสดีค่ะ